สวัสดีครับ คิดถึงกันหรือเปล่าครับ พี่เบิร์ดรักทุกคนนะครับ <laughs> ไปยุ่งอะไรกับเขา ก็สวัสดีพี่น้องชาวโลกนะครับ พี่น้องชาวมนุษย์ต่างดาวนะครับ พี่น้องที่ดูอยู่ทุกท่านเลยครับ วันนี้นะครับจะเปิดไพ่ ดูสถานการณ์ของคนที่ เกิดวันพุธประจำวันที่ 12 นะครับ 12 ถึง 18 2 3 4 5 6 2 ถึง 18 กรกฎาคมนะครับ จะเป็นยังไงครับ มา ไม่ต้องลีลากันเยอะ เพราะตอนดูมก็ลีลาเยอะพอแล้ว จับไพ่ก่อนแล้วค่อยลีลา มันเป็นช่องทางของเราครับ เราจะทำอะไรอย่างที่เราอยากทำได้ครับ ไม่ต้องมีสัญญา ไม่ต้องมีบริษัท ไม่ต้องมีทนายความ ไม่ต้องมีอะไรนั้น นี่เราเป็นเจ้าของ เหมือนทีวีช่องเลยนะ ถ้าเรามีช่องของตัวเองครับ เพราะฉะนั้นพวกคุณจงดีใจเถิดว่าคุณได้มีช่องเป็นของตัวเองแล้ว ช่องผมนี่แหละ <laughs> 2 3 4 5 6 7 8 มากองอยู่ฝั่งนี้เยอะ 9 10 เรียบร้อยครับ มาชมกันครับ โปรดกรุณารัดเข็มขัดด้วย วู้ ควีนไม้เท้านะครับควีนไม้เท้า ดีดดีดเด้งเด้งดีดดีดเด้งเด้งอยู่ไม่สุขอยู่ไม่สุขหนึ่งไม้เท้าด้วย โอ้ยเจองานที่ใช่สิ่งที่ชอบ ลุยเลยครับ สี่ถ้วย โลเลอะไรโลเลอะไรยึกยักอะไร สามถ้วย โอ้แวดล้อมไปด้วยงานนะครับ เงิน ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ โอ้ โอ้ yes oh no <laughs> มีไพ่หลอด <laughs> ไพ่ใหญ่อยู่ใบหนึ่ง The Moon The Moon ความว่าสงบสุขร่มเย็น <laughs> อยู่สงบสงบเงียบๆอยู่กับตัวเองมากเกินไปหรือเปล่า ฮะ มันเหมือนผมมีความรู้สึกว่ามันทำอะไรเพื่อคนอื่นมากเกินไปแล้ว พอมานึกถึงตัวเองแล้วอะ นี่กูได้ทำอะไรเพื่อตัวเองบ้างหรือเปล่าเนี่ยที่กูทำอะไรลงไปนี่ที่กูทำอยู่ที่กูทำอะไรอยู่วันนี้อะไรนั่นแหละมันเป็นแนวนั้นเลยครับ นะครับเหมือนเนี่ยอย่างมันขึ้นมาสถานการณ์มันเป็นไม้เท้าเนี่ยแปลว่าอยู่ไม่สุขหรอกครับตื่นล้นอยากทำนู่นอยากทำนี่ตลอดนะครับแต่ไพ่เดอะมูนเนี่ยไพ่คิงถ้วยเนี่ยไพ่สี่ถ้วยเนี่ยมันคือความมันไม่แน่ใจ ว่าเรา ทำไปเพื่ออะไร นะครับเหมือนเฮ้ยกูจะรวยไปทำไมเนี่ยนี่กูจะ เก็บเงินไปเพื่ออะไรเนี่ยเหมือนไม่มีอะไรอ่ะ มีพร้อมนะครับมีพร้อมแต่ไม่มีคนร่วมแบ่งปันนะครับ พูดให้มันดูฟังยากๆว่าผมแบบโหแม่งมีคำเท่มากครับก็ทำ <laughs> คือมีทุกอย่างพร้อม คนดูได้นะครับนี่สถิติที่ผม สังเกตมานะครับเรื่องเป็นก็เรื่องจริงนะครับคนประสบความสำเร็จของชีวิต ผมว่าถึง 99% นะครับเขาจะมีคู่เรียกว่าคู่บารมีนะครับ คือฝ่ายชายและฝ่ายหญิงฝ่ายหญิงร่ำรวยฝ่ายชายก็ต้องเกื้อหนุนฝ่ายชายร่ำรวยก็เกื้อหนุนผู้หญิงก็มีเขาเรียกว่าคู่บารมีครับมันจะส่งเสริมซึ่งกันและกันครับธรรมชาติของคนเนี่ยเขาทำให้เกิดมามีสองเพศนะครับ เพศทั้งหลายแหล่ที่คุณเป็นเพศคุณก็ตั้งเอาเลยตามใจเลยว่าคุณจะเป็นเพศอะไรอ่ะ ตามใจคุณเลยครับไม่มีผิดไม่มีถูกครับ มันอยู่ที่ตัวคุณเลยครับอยู่ที่ใจคุณคุณอยากเป็นเพศอะไรเป็นเลยครับแต่เรื่องที่กติกาสังคมมันมีอะครับมันมี เรื่องบางเรื่องอะมันเกี่ยวข้องกับสังคมเกี่ยวกับองค์กรที่เราไปเกี่ยวบางทีเราก็ต้องยอมทำตามเขาอะมันคือกฎเขาอะกฎธรรมชาติอะประมาณแบบนั้นนะครับ ธรรมชาติสร้างให้มีคู่ผู้หญิงผู้ชายต่างเพศเพื่อสืบเผ่าพันธุ์เพื่อเกื้อหนุนเกื้อกูลกันเพื่อร่วมสร้างอะไรกันด้วยกันนะครับ เนี่ย The Moon น่ะมันซึมเศร้าเหงาแฮงเนี่ยซึมเศร้าเหงาหงอยเนี่ย สภาพแวดล้อมไม่ดีหรือเปล่าอันดับแรกนะครับดูสภาพแวดล้อมแวดล้อมนะครับแวดล้อมก็คือ ที่บ้านที่ทำงานอย่างเงี้ย สถานที่ที่เราใช้ชีวิตอยู่ เป็นส่วนมากส่วนใหญ่นะครับ สิ่งแวดล้อมมันไม่ค่อยดีหรือเปล่ามันก็ทำให้เรา จิตตกครับหลอกหลอนเหมือนสมมุติว่าบ้านอยู่ใกล้วัดอะ แม่สวดศพกันทุกคืนเนี่ยหมาเห่าหมาหอนเนี่ยนะครับจิตใจก็ไม่ค่อยดี หรือคุณอยู่คอนโดโอ้คอนโดข้างห้องนี่แม่งโหรังระเบิดเถิดเทิงแบบทะเลาะกันเดี๋ยวตีกันเดี๋ยวก็อะไรเงี้ย หรือคุณอยู่ใกล้ๆกับชุมชนแออัดอย่างเงี้ยแน่ๆอยู่แล้วครับบางทีชุมชนแออัดมันแปลว่าแออัดมันแปลว่ายัดเยียดมันแปลว่า คุณเคยได้ยินว่าแน่นเหมือนปลากระป๋องไหมล่ะ แต่แน่นกว่านั้นอีกแน่นกว่านั้นที่คุณทายดูว่ามันเป็นยังไง ไม่ถ่ายคุณไม่ถ่ายจะฟังเฉยๆจะดูเฉยๆก็ไม่เป็นไรครับผมก็ไม่บอกครับมันมีแน่นกว่าปลากระป๋องแล้วมันเห็นภาพกว่าว่ามันโคตรอึดอัด โคตรเน่าเหม็นโคตรอึดอัดแบบสุดๆอ่ะ ไม่อยากรู้กันก็ไม่เป็นไรครับ อยากรู้ก็ทักทายผมมาไม่อยากรู้ก็ผมก็ไม่พูดส่วนหน้าไม่รู้ทั้งคู่ <laughs> นะครับนี่คือภาพรวมมันคือภาพรวมมันดูแบบ มันฝืนมันขืนอะไรอยู่บางอย่าง ที่มันตะหงิดใจอยู่ครับอย่างควีนไม้เท้าขึ้นเนี่ยคือการกระตือรือร้นคือผลประโยชน์คือเดินเข้าหา หนึ่งไม้เท้าเนี่ยมันพร้อมอยู่แล้วครับด้วยศักยภาพและความสามารถที่มี ถ้าจะบอกว่าเรื่องงาน มันทำให้รู้สึกเป็นเดอะมูนนะรู้สึกตัดสินใจยากรู้สึกโลเลมันก็มีผลมีส่วนนะครับเพราะว่าอันนี้อาจจะเป็นงานที่คุณทำอยู่แล้วแต่คุณเจองานใหม่ หนึ่งไม้เท้าคุณเจองานใหม่ที่มันไม่ใช่กว่าว่ะ รายได้อะไรเป็นอีกเรื่องแต่ว่าเอ้ยมันใช่อ่ะทำแล้วมีความสุขอ่ะ เหมือนผมทุกครั้งที่ผมทำคลิปอ่ะผม ทุกวันบางวันนะครับบางวันบางครั้งบางครั้งบางวันนะผมเครียดนะ ผม นึกถึงคนนู้นนึกถึงคนนี้นึกถึง สิ่งรอบตัวนึกถึงตัวเองบางทีผมก็เครียดนะแต่พอผมมาเปิดไพ่ทำหน้าที่นะ ผมกลับมีพลังอ่ะผมมีพลังขึ้นมาแบบ มันเฮฮาสนุกสนานนะครับนั่นคือมันออกมาจากข้างในนะครับมันออกข้างใน ผมได้ค้นพบว่าผมเป็นโรคซึมเศร้าขี้เหงาไม่มีแฟนไม่มี พี่น้องอยู่ร่วมด้วยไม่มีลูกหรือไม่มีใครอยู่ร่วมด้วยอย่างเงี้ยผมก็เหงาครับ ข้อดี คือมันทำอะไรก็ได้อยู่คนเดียวอ่ะ แต่ข้อเสียคือ มันสามารถความเหงามันฆ่าคนได้ครับอันนี้คือเรื่องจริงนะครับแต่ว่าผมเหงาผมเป็นอะไรผมก็จะดูตัวเองนะครับเอาจิตตามดูว่ามันเป็นงี้อ๋องี้อ่ะเป็นงี้มันต้องเจอไอ้นี่เว้ยนั่นแหละครับ ผมกับดีเช่นกันนะครับคุณอาจจะเจออะไรที่ดีๆแต่ว่าคุณตัดสินใจเลือกมันไม่ได้นะครับหนึ่งดาบนี่คือความเด็ดขาดนะครับหนึ่งกว่าคือความเด็ดขาดคือ คุณอะไรอ่ะ แม่งใช่แล้วมันใช่แล้วอ่ะมันใช่แล้วอ่ะ หนึ่งดาบมันคือชัยชนะนะครับคุณดูเลยครับชัยชนะมันมีมงกุฎมาครอบอยู่มันแปลว่าได้รับชัยชนะแน่ๆแต่มันอยู่ในดาบมันทิ่มอยู่ครับ เพราะฉะนั้นไอ้ชัยชนะอันเนี้ยมันหมายความว่ามันมาด้วยความยากความลำบากนะครับอะไรมันจะยากลำบากมากที่สุดในชีวิตคนนะ ถ้าไม่ใช่ความคิดตัวเองถูกไหมครับที่เรียกกันว่าเอาชนะใจตัวเองมันยากครับ เหมือนเป็นแชมป์มาว่ายากแล้วรักษาแชมป์ยากกว่าจะไปยากอะไรวะเป็นแชมป์แล้วรักษาแชมป์ยากไม่เห็นจะยากเลย ก็อย่าแพ้ดิก็แค่นั้นเอง ลงไปเพื่อเอาความชนะลงไปเพื่อเอาที่หนึ่งอ่ะ ไม่ใช่ลงไปเพื่อแบบเกรงกลัวใครอ่ะไม่ว่าจะการแข่งขันอะไรก็แล้วแต่ถ้าคุณคิดว่าคุณไม่แพ้ยังไงคุณก็ชนะ กฎมันมีอยู่แค่นี้ครับทำได้ไม่ได้มันก็คือเรื่องของจิตนะครับ มันคือการฝึกฝนและการช่างสังเกตและการเรียนรู้มันไม่มีอะไรที่มากไปกว่านั้นเลยครับ คนสำเร็จทั้งโลกอ่ะนั่นคือทัศนคติเขามองแต่ด้านดีด้านบวกครับคิดว่าเขาไม่เจอด้านลบอ่ะเจอหนักด้วยเจอหนักหน่วงด้วยนะครับแต่สิ่งที่เขาได้เจอนั่นคือเขาได้บททดสอบเพิ่มเขาได้เจอปัญหาเขาได้เจออะไรเพิ่มนะมันเป็นความสุขมันเป็นความสุขที่เขาจะบรรลุเป้าหมาย เพราะ ผมไม่เชื่อทุกอย่างที่คนพูดหรือว่ากฎบนโลกนี้มีหรอก เส้นชัยไม่มาหาเราเราต้องไปหามันก็เชื่อ แต่บางทีมึงก็มาหากูมั่งแล้วกันกูเหนื่อยมึงก็มาหากูเองมั่งผมก็ทำได้หลายครั้งนะครับเรียกว่าสะกดจิตตัวเองหรือว่าเรียก ปาฏิหาริย์สร้างได้อย่างเงี้ยอย่างทุกวันเนี้ย ผมเคยตกงานอยู่กับบ้านนะแล้วก็ถ้าไม่มีลูกค้าดูดวงนี่หมายถึงว่า ไม่มีเลยนะไม่มีเงินใช้ไม่มีเลยนะอาศัย เกาะคนนู้นหนื่อยคนนี้อะไรไปเรื่อยเปื่อยอย่างเงี้ยครับ ทำอะไรครับทุกอย่างทำให้ตัวเองไม่เครียดผมก็จะอ่านหนังสือผมก็จะเล่นเกมผมก็จะดูหนังอะไรเงี้ย จนถึงวันที่ผมรู้สึกได้ว่าแม่งใช่แล้วเวลาเนี้ยผมก็ตั้งจิต กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ผมเคารพนับถือตั้งจิตครูบาอาจารย์ตั้งจิตกับตัวเองเข้าจิตผมเรียกว่าผมเป็นลูกพระเจ้าเพราะฉะนั้นผมขอกับพระเจ้าเลยผมขอพระเจ้าว่าผมขอ เล่นเกมทั้งวันเนี่ย แต่ได้เงินได้ไหม เหมือนทำงานด้วยการเล่นเกมแล้วได้เงินเนี่ย <chuckles> มันก็ได้ครับมันก็ได้ครับทุกวันนี้ผม ไปทำงานอ่ะ ผมได้รับรายวันนะครับ ซึ่งมันก็ไม่น้อยไม่มากครับ แต่งานส่วนใหญ่อ่ะมันมีน้อยส่วนมากก็จะไปนั่งรอทำงานซึ่ง ถ้าทำจริงๆไม่น่าจะเกิน3 ชั่วโมงต่อวันเลยที่เหลือผมนั่งเล่นเกมนั่งอ่านหนังสือนั่งเขียนตำราทั้งอะไรเนี่ยครับ นั่นคือผมเชื่อว่ามันคือปาฏิหาริย์ที่ผมสั่งนะครับ ถ้าทุกคนมีความเชื่อทุกคนก็ทำได้ปาฏิหาริย์สร้างเองได้ตอนนี้ผมกำลังเรียบเรียงนะครับเรียบเรียง จากหนังสือเล่มหนึ่งนะครับหนังสือที่ให้ทัศนคติหรือวิธีคิดที่อ่านแล้วง่ายมากผมกำลังเรียบเรียงที่จะวิธีไหนมา บอกเพื่อนๆบอกพี่น้องทั้งหลายนะครับว่า รับรองได้คุณได้พลังแน่ๆนะครับแล้วคุณบิดความคิดนิดเดียวบิดมุมมองนิดหน่อยแค่นั้นเองคุณจะเห็นความสุขเลย คุณจะเห็นเลยว่าคุณว่า ความสุขคือความเข้าใจเอางี้ดีกว่าถ้าคุณเข้าใจแล้วคุณจะสุขหรือจะทุกข์อะถ้าคุณเข้าใจคุณจะมีความสุข นะครับที่พูดมานี่มัน The Moon ตัวเดียวนะครับ The Moon เป็นไพ่ใหญ่ใบเดียวที่มันขึ้นนะ มันคือวิธีคิดเลยครับวิธีคิดอะจะหมองหม่นหรือเศร้า หรือว่าดีใจหรือว่าแบบ ชัยโยมโหฬารอะไรมันก็อยู่ที่ความคิดนะครับเนี่ยอย่าง10ไม้เท้าเนี่ยตีโดยภาพรวมหมายถึงว่างานหนักงานเหนื่อยงานเยอะงานยุ่ง ต้องแบกรับภาระต้องแบบรับอะไรที่มันมากมายซึ่งจริงใครจะเป็นคนบังคับบางทีก็ตัวเราหรือเปล่าล่ะ ใช่ไหมครับ หลายคนลืมไปหลายคนอาจจะลืมไปว่าใช่ เขาเป็นเจ้านายก็ต้องใช้เขาเป็นหัวหน้าก็ต้องใช้เราไปทำงานเราก็ต้องทำตามที่เขาถูกนะครับ แต่ถ้ามันเกิดความสมดุลนั่นคือไม่มีปัญหาแต่ถ้ามันไม่ใช่สมดุลแล้วมันเอาเปรียบอย่างเงี้ยมันโกงมันบิดเบี้ยวมันไม่ให้มัน ตอดเล็กตอดน้อยแกล้งนิดแกล้งหน่อยทำให้เราอึดอัดแล้วเรายังทนเนี่ย ถือว่าไม่เคารพตัวเองนะครับ เมื่อไม่เคารพตัวเองท่านจะหาความสุขแทบไม่ได้เลยทำอะไรก็ไม่มีความสุขครับนี่คือเรื่องปกติพื้นฐานเลยซึ่งอย่าลืมนะเราไปทำงานเราเอาแรงงานเอามันสมองเราเข้าไปแลกนะไม่ได้ไปขอฟรีนะถูกไหมครับเพราะฉะนั้นถ้าคุณมีคุณค่าเพียงพอศักยภาพคุณเพียงพอผมเคยบอกไว้แล้วว่า ค่าของคนในที่สุดแล้วมันก็วัดที่ผลงานหรือว่าศักยภาพของคนคนนั้นน่ะมันขนาดไหนนะครับนักร้องดาราศิลปินนักร้องอะไรทั้งหลายแหล่เนี่ยเขาเชื่อในศักยภาพของตัวเขาเองเขาเชื่อในสิ่งที่เขามีสามารถมันแลกเปลี่ยนเป็นเงินเป็นรายได้แลก ยอมเหนื่อยแต่มีความสุขและได้เงินอย่าง เนี่ยอย่างพวกนักร้องรถแห่อะไรเดี๋ยวนี้มันมีกันมั่วไปหมดแล้วครับ มันเต็มไปหมดครับพวกนี้ก็รายได้ไม่ใช่น้อยนะครับรายได้เขาไม่ใช่น้อยนะครับเงินหลักล้านน่ะเขาไม่คุยเขาคุยหลักเป็น10 ล้าน100 ล้านขึ้นนะคนพวกนี้อย่าคิดว่ามันถูกไม่ถูกนะครับ นั่นคือศักยภาพที่เขามีและเขาเดินตรงกับสิ่งที่เขาเป็นก็ทำได้แต่สำหรับเราอะ เราก็ต้องหาครับเราก็ต้องหา อย่างผมยกตัวอย่างง่ายๆให้เห็นภาพเลย เราควรรักและถนอมแล้วก็ ใส่ข้อมูลใส่ความคิดใส่สิ่งดีๆให้กับชีวิตเรามากอย่างมีข่าวเนี่ย ที่สะพานมันถล่มที่ลาดกระบังครับ บางคนอาจจะเสียชีวิตอันนี้ขอขมานะที่เอ่ยถึงขอขมาครูบาอาจารย์เป็นกรณีศึกษาและเรียนรู้นะครับผิดถูกอะไรโปรดอภัยด้วยนะครับ เขาอาจจะหล่นโดนหล่นแล้วทับไม่ทันได้เจ็บไม่ทำแล้วเขามีลูกมีเมียไหมเขามีผัวมีลูกเปล่ามีพ่อมีแม่ที่ต้องเลี้ยงเปล่าเห็นไหมครับ คืออะไรมันก็เกิดขึ้นได้ครับไม่ได้ให้ทุกคนกลัวนะครับแต่ให้ทุกคนรู้และ รู้สึกได้ว่าเฮ้ย อะไรมันก็เกิดขึ้นได้จริงๆในเมื่อมันเป็นอย่างนี้จริงๆหาความแน่นอนไม่ได้สิ่งที่จะทำได้คือหาความสุขใส่ตัวครับหาความสุขใส่ตัวทำอะไรก็ได้ตัวเองมีความสุขทำอะไรก็ได้ให้ตัวเองและครอบครัวตัวเองมีความสุขนะครับทำทุกอย่างให้เหมือนเป็นวันแรกนะครับ วันแรกทุกอย่างคุณคิดเหมือนวันแรกเจอวันแรกได้ทำวันแรก ได้รับวันแรกอะทุกอย่างมันจะดีหมดเลยนะครับ มันเกี่ยวกับไพ่ไหม เกี่ยวแน่นอนครับเนี่ย The Moon เนี่ยที่ผมพูดเนี่ยมันคือทัศนคติมันคือออกมาจาก The Moon เพราะความคิดแต่มีทั้งคิดบวกคิดลบถ้าคุณคิดลบคุณก็เศร้า ถ้าคุณคิดด้านบวก อ่ะ คุณก็ดูภาพสิคุณก็มีความสุขถูกไหมครับหนึ่งดาบเอาชนะใจตัวเองอ่ะ มันไม่ใช่ว่าชนะได้ครั้งเดียวเรื่องเดียวหรอกมันมีหลายเรื่องที่เราต้องเอาชนะมันตอนนี้คุณเจออะไรอยู่คุณทบทวนความเป็นจริงเหตุและผลคุ้มได้หรือคุ้มเสีย คุ้มดีคุ้มบ้า <laughs> ไม่ใช่ มัน คุ้มกับการแลกเปลี่ยนอ่ะคุณไม่ต้องคิดมากแล้วครับคุณทำไปเลยเพราะที่สุดแล้วคนเกิดมาเพื่อรอวันตายอยู่แล้วนะครับ <laughs> แน่ๆครับเพราะฉะนั้นน่ะ ผมไม่รู้อย่างเดียวคือผมจะอยู่ให้มีความสุขที่สุดเท่าที่ผมจะทำได้ครับเพราะฉะนั้นผมคงไม่ทำอะไรแค่นี้หรอกผมต้องทำอะไรที่มันได้มากกว่านี้ เพื่อ นำเสนอตัวเองผมเป็นคนอยากดังอ่ะเอาง่ายๆผมอยากดังแต่ไม่อยากให้ใครรู้จักอ่ะ <laughs> เอาดิกูอยากดังแต่ไม่อยากให้ใครรู้จักอ่ะมีปัญหา มึงคิดได้ของมึงเนี่ยครับ The Moon ก็คือความคิดกูเอาความคิดมาขายก็เหมือนผมก็ขายความคิดอยู่ผมก็นำเสนอความคิดที่ผมมีจากไพ่ยิปซีเป็นหลักเนี่ยจากตัวเลขจากดวงดาวจากสถิติจากจิตใต้สำนึกจากวิทยาศาสตร์ทางจิตจากธรรมะจาก โอ้โหหลายอย่างหลายเรื่องที่ผมดูให้มันไม่ใช่แค่ไพ่ยิปซีนะครับ ผมเป็นคนดูแบบนี้เพราะว่า ผมคิดว่าผมถนัดแบบนี้คือคุณรู้ว่าชีวิตมันห่วยชีวิตมันแย่ หมอดูทายว่ามันแย่เพราะนั่นทายไปแล้วนี่แต่ว่า ไม่มีวิธีทำให้ชีวิตมันดีขึ้นแล้วจะดูไปทำไมครับถูกไหมอันนี้ไม่ได้ว่าใครนะครับคือผมคิดของผมเองว่าเฮ้ยแม่นแล้วมันแม่นแล้วชีวิตเขาดีขึ้นมาล่ะถ้าชีวิตเขาดีขึ้น มึงก็สมควรทำแต่ถ้าทำให้ชีวิตเขาไม่ดีขึ้นมึงก็ต้องหาวิธีอ่ะเขาจะดู หมอดูเนี่ยคนที่พึ่งสุดท้ายนะที่เขาจะเดินเข้ามาหาเพราะฉะนั้นเขาคาดหวังเขาฝากความหวังไว้กับเรา เรารู้เราต้องหาวิธีทำให้ชีวิตเขา จบจากปัญหาหรือแก้ปัญหานั้นได้กระทืบปัญหานั้นให้ตายหาไปได้คาเท้าเนี่ยคาตีนนี่ก็ได้ครับ แล้วกลับไปเริงร่าเนี่ยแค่นั้นเองครับผมก็เลยใช้แบบนี้ครับวิธีนี้แบบผมครับไม่เหมือนใครแน่นอนแม้แต่อาจารย์ขุนทองเองก็ไม่ได้เหมือนเลย อาจจะบอกว่าไม่แม่นอะไรก็แล้วแต่ครับ ผมรู้อย่างเดียวว่าผมทำอะไรและผมมีความสุขกับอะไร อย่างน้อยอ่ะวันนี้มีคนถึง900คนที่ผมไม่รู้จัก ติดตามผมอ่ะ ถ้าไม่พูดถึงสื่อออนไลน์สมมุติว่าพูดถึง ผมเป็นหมอดูคนหนึ่งแล้วเปิดร้านเปิดสำนักดูดวงแล้วมีลูกค้าตั้ง900กว่าคน คิดดูดิว่ามันเยอะไหมนะครับถูกไหม เพราะฉะนั้นนะถ้าอยากทำอะไรก็จงรีบทำนะครับมีปัญหาอะไรเราปรึกษากันได้คุยกันได้ครับไม่มีปัญหาครับสิ่งที่ผม มีอยู่ในหัวสมองมันเยอะนะครับคนที่เรียนรู้อะไรมันเยอะก็อยากถ่ายทอดนะครับ มากลับมา <laughs> The Moon น่ะเอาความคิดไปขายก็เป็นเงินเพราะฉะนั้นดูไพ่การงาน ควีนไม้เท้า1ไม้เท้า10ไม้เท้าแจ็คไม้เท้าเนี่ยคือการกระตือรือร้นทั้งนั้นทำให้เต็มที่แต่ไม่ว่าแปลว่าให้หนักให้เหนื่อย ไม่ให้ตึงให้แบบตึงจนเกินไปจนเกิดความเครียดนะครับ เรื่องการเงินชัดเจนระวังการเงินรั่วไหลนะครับ หรือไม่ก็แบ่งไปทำบุญทำทานช่วยเหลือ สังคมช่วยเหลือคนนู้นคนนี้ช่วยเหลือองค์กรช่วยเหลือสาธารณะบ้างแค่นั้นเองครับ ความรัก3ถ้วย4ถ้วย มี The Moon มาเนี่ย The Moon เนี่ยมันบางทีคุณคิดไปก่อนนะบางทีคุณก็คิดไปก่อนบางทีคุณก็คิดไปเองนะนั่นคือด้านเสียนะถ้าด้านบวกคุณคิดได้ไหมว่ารักเขารักเราคนเดียวเขาไม่มีคนอื่นหรอกคุณนี้ใช่ไอ้หมอเนี่ยใช่โอ้ยอีน้องคนสวยเนี่ยแม่งโคตรใช่คุณคิดดิ คุณคิดแบบนี้ก็ได้แต่อยู่ที่คุณจะคิดหรือเปล่านะครับถ้าวันนี้ความรักคุณหรือ ความสุขในใจคุณไม่เหลืออยู่ คุณก็นึกถึงพ่อแม่นึกถึงผู้มีพระคุณ นึกถึงอะไรก็ได้ที่ทำให้คุณมีพลังให้ทำให้คุณนึกปุ๊บไฟลุกขึ้นมา อย่างผมเหรอ ตอนนี้ผมไม่มีแฟนผมก็นึกถึงต้องมีผู้หญิงลักษณะแบบนี้ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บตรงนี้ตึ๊ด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 หูยแม่งมีพลังเว้ยกูลุยประมาณนี้ครับ แรงบันดาลใจของคนแต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับแล้วก็ไม่สามารถที่จะไปชี้ว่าหูย ผมพูดเลยเนี่ยผมต้องการ ผู้หญิงที่เป็นแม่บ้านศรีเรือนผิวขาวอกใหญ่ตูดใหญ่หรืออะไรก็แล้วแต่โอ้ยหมอหื่นนี่หมอบ้ากามมันเป็นปัญหาของสมองคุณครับถ้าคุณจะคิดอย่างนั้นผมไม่ได้ว่าอะไรครับไม่ได้ผิดนะครับแต่ผมรู้ว่าผมคิดผมมีเหตุและผลของผม ผมคิดถึงที่อะไรแล้วผมไฟลุกผมก็ตือร้นที่อยากจะสร้างเนื้อสร้างตัวกระตือรือร้นที่จะทำนู่นทำนี่ รถยนต์รถสปอร์ตหรือรถซุปเปอร์คาร์เลย ไม่อะผมรู้สึกไม่อยากมีไปก็มันรถมันก็คือรถอะเท่แล้วทำไมอะผมไม่รู้อะผมไม่เกิดพลังอะ ผมรู้อย่างเดียวว่าถ้าผมมีผู้หญิงที่ดีๆที่ รับความบ้าของผมได้และร่วมชีวิตไปกับผม ผิวขาว ผมยาวตาโตอะไรก็แล้วแต่ที่ผมนึกถึงแล้วมันมีพลังก็แสดงว่านั้นน่ะมันคือแรงบันดาลใจเพราะฉะนั้นทุกคน หาแรงบันดาลใจตัวเองให้เจอ ถ้าเป็นไม่ได้อะ ทำมาเป็นภาพเลยปิดบนหัวนอนปิดตรงไหนก็ได้ที่คุณก่อนหลับก็เจอตื่นขึ้นมาปุ๊บก็เห็นนั่นแหละครับเขาเรียกว่าการสะกดจิตตัวเองสร้างแรงบันดาลใจให้ตัวเอง ง่ายๆไม่ได้มีอะไรยากเลยคุณอยากมีความรักที่สมหวังคุณอยากมีชีวิตที่สมบูรณ์แบบ คุณเขียนก็ได้ครับคุณเขียนด้วยลายมือบรรจงของคุณค่อยๆเขียนไปเขียนซ้ำไปซ้ำมาซ้ำ แค่นั้นนะครับจิตมันจะจำนั่นแหละครับง่ายๆวิธีง่ายๆเหมือนคุณทะเลาะกับแฟนทะเลาะกับพ่อทะเลาะกับพี่กับน้องถ้าไม่กล้าไม่ง้อไม่อยากง้อเสียศักดิ์ศรีเลย แล้วมันได้แหละไม่ได้ความสุขนะแม่งมีแต่ทุกข์มีแต่เครียดคุณก็เขียนนี่ได้ไม่ต้องทะเลาะกัน มึงเอาไปอ่านนี่ไง มึงชอบตดใส่หน้ากูกูไม่ชอบก็เขียนมันไปด่าแล้วมันไม่จำก็ไงมันจะได้เถียงไม่ได้ไงก็แค่นั้นนี่ครับ ชีวิตถ้าเราไม่เจอทางตันน่ะ ถ้าเราคิดอยู่ตลอดนะไม่มีทางที่ถึงทางตันเพราะที่สุดแล้วคือตายคนมีแค่นั้นถึงตายปะล่ะ มันปาดหน้าไหมมันด่าพ่อด่าแม่ก็ แล้วถ้าเราไปต่อว่าต่อขานมีเรื่องมีราวไม่รู้จะเกิดอะไรขึ้นมันคุ้มปะล่ะ แล้วยอมให้มันด่ายอมว่าแล้วมันตายถึงตายไหมล่ะไม่ถึงตายนี่หว่าก็ช่างมันดิ บรรลุได้ครับไม่ต้องเป็นพระอรหันต์ก็บรรลุได้ครับมันอยู่ที่ใจของเรานะครับ สรุปโดยรวมนะโดยรวมเนี่ยโรคซึมเศร้าสุขภาพระวังนะครับโรคซึมเศร้า เหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้า หายใจไม่ทันปิ๋วปิ๋วไปได้เลยนะครับจะบอกให้ โดยภาพรวมแล้วคนที่เกิดวันพุธประจำวันที่12เนี่ยครับ12 กรกฎาคมที่ผมบอก12 ถึง 18นะครับ ถ้าใจคุณแข็งแล้วเด็ดขาดคุณจะผ่านทุกอย่างได้โดยง่ายเลยครับพรสวรรค์ที่คุณมีทัศนคติความคิด ที่คุณก็เพียบพร้อม คุณจะไปสนอะไรมีคนคอยหนุนคอยช่วยเหลือ คุณจะโลเลไปทำไม คุณไม่สามารถทุกคนไม่สามารถได้ตามที่ทุกเองอยากได้ ทั้งชีวิตอะไม่มีทางไม่มีครับไม่มีใครได้ทุกอย่างอย่างที่อยากได้ครับ ไม่มีครับเพราะฉะนั้น มันเป็นเรื่องปกติที่เราอาจจะเสียบางอย่างแล้วได้บางอย่างหรืออาจจะเสียแล้วไม่ได้เลยคืนแต่มันไม่ได้ไปอยู่แค่นั้นนะครับ วันข้างหน้าถ้าคุณยังมีชีวิตอยู่ วันไหนวันหนึ่งสักวันหนึ่งคุณก็ได้ในสิ่งที่คุณอยากได้ ถ้าคุณจ้องมองมันตลอดไม่ละสายตาจากมัน นึกถึงอยู่มันตลอดนะครับทุกวันคุณก็ต้องได้ ผมพูดง่ายๆพูดตรงๆผมอยากมีแฟนผมอยากมีผู้หญิงผมอยากคุยกับใครก็ได้ที่ไม่ใช่คนรู้จักที่ผู้หญิง ก็มีคนเข้ามาขอเป็นเพื่อนใน Facebook อะไรแบบเนี้ยผมก็คุย ลืมไปว่าขอเป็นแฟนขอเป็นศรีภรรยาลืมคิดถึง คิดแต่ ขอคุยกับใครก็ได้ที่เป็นผู้หญิงที่ไม่รู้จัก ปล่อยมุกให้มึงจะจีบจะโหจะใส่คำหวานให้ม้วนต้วนไปเลยครับลืมนึกไปมันก็ไม่ได้มันก็มีคนเข้ามาคนไม่รู้จักเข้ามาให้รู้จักแล้วก็คุย เนี่ย แต่มันไปต่อไม่ได้เพราะผมไม่ได้คิดต่อ บางทีเราก็ต้อง ดูตัวเราเองว่าเหมาะสมกับอะไรไม่เหมาะสมอะไรนะครับ หวังว่า คงไม่เบื่อนะครับ สิ่งดีๆมันเกิดขึ้นได้มันเกิดขึ้นได้จากจิตเรานี่ครับเป็นอันดับแรกนะครับ ก็อย่างที่บอกครับภาพรวมเนี่ยคือ The Moon พยายามหลีก หนีละเว้นที่จะอยู่คนเดียว หลีกเลี่ยงนะครับเพราะว่าไอ้ The Moon นะมันจิตตกมันสามารถทำอะไรชั่ววูบได้นะครับ แม้แต่ผมมาเฉียดความตายมาไม่รู้กี่ครั้งด้วยอารมณ์ชั่ววูบเนี่ยแหละครับ แต่ผมก็ผ่านมาได้ผมรู้อย่างเดียวว่าผมต้องการอยู่เพื่อสร้างบารมี ต้องการอยู่เพื่อช่วยเหลือผู้คน ต้องการอยู่เพื่อ มีเสบียงทำ ตุนเสบียงไว้เพื่อไปโลกหน้าซึ่งทุกคนต้องไปผมก็ต้องไปแน่ๆเพราะฉะนั้นผมก็จะ รู้เดียววิธีที่จะเดินสู่โลกหน้าให้มันดีที่สุดตามหลักธรรมะทางสอนพระพุทธเจ้าให้ทำยังไงผมก็จะทำอย่างนั้นนะครับ นั่นคือเป้าหมายที่ ถึงแน่วันหนึ่งถึงแน่ แต่เป้าหมายในการดำรงอยู่ เป็นตัวตนบนมนุษย์โลกเนี่ยคืออะไร ทุกคนต้องมีนะครับจะเป้าหมายระยะสั้นหรือระยะยาวต้องมีครับ เพราะอะไรก็เกิดขึ้นได้ไม่จำกัดอายุอาจจะมาจากกำจัดไม่ใช่จำกัดพงจำกัดเพศอะไรครับแต่ว่าผมอายุผมมาก มันมีเป็นไปได้สูงเกี่ยวกับโรคภัยไข้เจ็บถูกไหมครับอุบัติเหตุแม่งได้ทุกวัยอ่ะไม่ต้องคนอายุเท่าไหร่ก็เกิดได้แต่สำหรับผมถ้าอายุมันมากขึ้นใช่เพื่อนร่วมรุ่นเพื่อนสมัยเรียนเพื่อนอะไรเขาได้จากกันไปด้วยอะไรเงี้ยมันมีเหตุ ผมยิ่งเห็นความจริงที่ว่าเฮ้ยเราต้องอยู่อย่างมีคุณค่าอยู่เพื่อสร้างความสุขให้ตัวเอง แล้วค่อยแบ่งปันถ้าตัวเองพร้อมแล้วก็จริงๆผมก็อยากเดินทางไปทั่วประเทศเนี่ยครับ ช่วยเหลือชาวโลกเนี่ย ความพร้อมไม่มีในโลกครับ แต่ค่าใช้จ่ายมันมีซึ่งเป็นเรื่องจริงและเรายังไม่มีค่าใช้จ่าย ที่จะดำเนินการ เราก็ต้องสร้างครับ สักวันผมได้ทำอย่างที่ผมอยากทำแน่นอนนะครับก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆนะครับสงสัยอะไรต้องการจะทราบเรื่องอะไรก็ นะครับสอบถามกันมาได้นะครับ ใต้คลิปนะครับ ก็ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังจนถึงนาทีนี้นะครับ มีความสุขมากๆรักตัวเองเยอะๆนะครับรักตัวเองให้มากนะครับ อย่าดูถูกตัวเองอย่าลบหลู่ตัวเองนะครับ ก็เช่นเดิมนะครับก่อนจบก่อนจากกัน ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับด้วยความเคารพด้วยความนับถือด้วยความนอบน้อม ด้วย รัก ด้วยรักและผูกพันจากพี่เบิร์ดพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ